สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เชื่อไหมครับว่า คนที่จัดบ้านเรือนที่ทำงานสะอาดตา วางข้าวของเป็นระเบียบ เป็นที่เป็นทางอย่างเหมาะสม มองแล้วสบายตาสบายใจ จะมีผลให้ใจของบุคคลผู้นั้นคิดอะไร ก็คิดเป็นระบบระเบียบได้อย่างรวดเร็ว เพราะตากับใจของเขาสัมผัสรับรู้เกี่ยวกับสิ่งของที่เป็นระบบระเบียบตลอดเวลา ใจจึงมีความคุ้นเคยกับระเบียบ คุ้นเคยกับการคิดเป็นระบบ เพราะฉะนั้น เวลาวางแผนงาน วางแผนชีวิต ก็สามารถวางแผนได้ทั้งระบบ คิดได้ครบวงจร เวลานั่งสมาธิก็สามารถรวมใจหยุดนิ่งได้เร็ว ไม่ค่อยมีอารมณ์ฟุ้งซ่านคอยดึงใจออกไปจากศูนย์กลางกาย ทำอะไรเป็นเวลา บริหารเวลาได้ลงตัวครับ เพราะฉะนั้น หากจะฝึกตัวเองให้คิดอะไรได้รวดเร็ว เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ อย่ามองข้ามสิ่งแวดล้อมรอบตัว แม้ที่ทำงานของเราเป็นห้องแคบๆไม่กี่ตารางเมตร บ้านหลังเล็กๆแค่ห้องนอนเดียว ก็มีอิทธิพลต่อจิตใจของเราอย่างไม่น่าเชื่อ หากอาศัยอยู่ในห้องสกปรกรกเหมือนกับรังหนู กลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆ เราก็ยิ่งหดหู่และเหี่ยเพลียกายเพลียใจมากขึ้น ตรงกันข้าม ห้องทำงานห้องนอนที่สะอาด โปร่งตา ไม่สกปรกรกรุงรัง นั่งทำงานก็เป็นสุข นอนหลับสบายเหมือนวิมานบนดิน คุณผู้ฟังครับ บ้านเมืองใดผู้คนมีระเบียบวินัย รักความสะอาด เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง บ้านเมืองนั้นก็ย่อมประสบความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจ คนทุกชาติทุกภาษา ต่างรักที่จะไปเที่ยวในบ้านเมืองที่สวยงามสะอาดตากันทั้งนั้น กายและใจของคนที่ถูกฝึกให้เคยชินกับความมีระบบระเบียบ มีความสะอาดสดใสอยู่เป็นเนืองนิด ทั้งสุขภาพกายและใจของเขาย่อมมีแต่สดชื่นแข็งแรง เป็นที่เจริญตาเจริญใจแก่ผู้พบเห็น ดึงดูดคนดีมีศีลธรรมเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย สวัสดีครับ